พี่น้องเบิ่งอันมดแดงก่อนได้พี่น้องยายรัตมัดหมี่เลี้ยงมดแดงพี่น้อง เลี้ยงหลายเดือนเติบแล้วดิพี่น้องเลี้ยงโดนเติบแล้ว แต่ว่าก็บ่แพร่บ่พื้นพี่น้องจักว่าเป็นจั่งใดเอาอั่น เอาปุกใหญ่ๆใส่ให้อยู่ก็บ่อยู่พี่น้อง จะเอาใส่ให้ตั้งมาหลายพี่น้องเอาใส่ขึ้นได้อยู่เต็มแล้ว พออยู่เต็มแล้วแล้วก็ย้ายไปอยู่ปุกใหม่จั่งซี้แหมพี่น้องบ่อยู่พร้อมกันนี่พี่น้องอยู่เทื่อละปุกเทื่อละปุกพี่น้องแล้วสุดท้ายก็เอาอั่นมาใส่อั่น ปุกน้อยๆก็ไปใส่ให้อยู่ก็อยู่พี่น้องอยู่เทื่อละปุกนี่จนว่าเต็มหม้อกอกพี่น้องนี่ ปุกน้อยๆเต็มหม้อกอก มันมักของอยู่ของน้อยๆบ่จั่งใดซั้นเดะ ยายรัตมันมีเอาตั๊กแตนให้กินน่ะพี่น้องนี่ยายรัตเลี้ยงตั๊กแตนก็เลยเอามาให้กินมื้อละโตสองโตไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง ตั๊กแตนพี่น้องมันมารุมกินตั๊กแตน มันมันก็อยู่ป๋องหนึ่งเต็มแล้วมันก็ย้ายไปอยู่ป๋องหนึ่งซี้แหมพี่น้องยายรัตมัดหมี่ก็เลยหาเอาอั่นป๋องน้อยๆแน่ๆจั่งซี้มาถิ้มไว้มันก็อยู่เต็มพี่น้อง อยู่เต็มแล้วแล้วอยู่เทื่อละสองสามมื้อสี่มื้อห้ามื้อมันก็ย้ายไปอยู่อั่นป๋องใหม่ไปจั่งซี้แหมพี่น้องบ่แพร่บ่พื้นแหมพี่น้องอยู่ท่าเก่าเลี้ยงโดนแล้วก็บ่แพร่พี่น้อง ทันได้กินไข่จักเทื่ออยู่พี่น้องแต่ว่ามัน มันกินไข่เจ้าของรึจั่งใดซั้นเดะ มันเข้าไปอยู่เต็มหม้อกอกพี่น้อง ยายรัตก็บ่กล้าไปเอามันแล้วเนาะมันน้อยเนาะ มันเต็มป๋องหนึ่งแล้วแล้วบัดนี้ พอไปเบิ่งมื้อเต็มแล้วสองสามมื้อ สี่มื้อห้ามื้อนี่ล่ะบ่เกินนี้ล่ะพี่น้องย้ายไปอยู่ป๋องใหม่เดะพี่น้องบัดนี้ แต่มันเป็นจั่งใดของพี่น้องเป็นคือของยายรัตมัดหมี่บ่พี่น้อง ผู้ใดมีเทคนิคดีๆอันใดก็คอมเมนต์บอกยายรัตมัดหมี่แหน่เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเฮ็ดประสบความสำเร็จก็ได้ยายรัตมัดหมี่เฮ็ดบ่ประสบความสำเร็จพี่น้อง บ่หนีแต่ว่าหั้งบ่แพร่แหมพี่น้อง มันเป็นไปจั่งใดซั้นนี่ ผู้ใดมีเทคนิคอันใดดีๆก็บอกยายรัตมัดหมี่นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ยายรัตมัดหมี่สิได้เอาไปเฮ็ดนำพี่น้องยายรัตมัดหมี่เฮ็ดแบบ เปิดเบิ่งผู้นั้นผู้นี้เบิ่งอยู่ล่ะพี่น้องแต่ว่า เฮ็ดแล้วก็บ่ประสบความสำเร็จพี่น้องอยู่ท่าเก่าอยู่ เอาขวดโหลมาใส่ก็ที่แรกก็ทรงคืออยู่พี่น้องใส่เข้ามาอยู่จนเต็มพู้นล่ะพี่น้องเต็มแล้วก็ย้ายไปอยู่ปุกใหม่ ไปอยู่ปุกใหม่แล้วแล้วก็ ไปอยู่หั้นอยู่นี่ล่ะพี่น้องวนไปวนมานี่ล่ะพี่น้องเอาใส่หลายๆเอาใส่ปุกไว้หลายๆก็ได้อยู่เทื่อละปุกพี่น้อง หมุนเวียนย้ายไปอยู่ปุกนั้นย้ายไปอยู่ปุกนี้จั่งซี้ล่ะพี่น้อง แล้วเป็นบ่แพร่บ่ไปบ่มาอยู่ท่าเก่าพี่น้อง ผู้ใดมีเทคนิคดีๆก็บอกยายรัตมัดหมี่นำแหน่เด้อจ้าเด้อยายรัตมัดหมี่สิได้ปรับปรุง เอาไป เฮ็ด นำแนวนำทางนำพี่น้อง แต่ถ้ามันแพร่ขึ้นหลายกว่าเก่าพี่น้อง แต่ถ้าพี่น้องมีเทคนิคดีๆก็บอกแหน่เด้อจ้า เลี้ยงมดแดง ยายรัตมัดหมี่บ่ประสบความสำเร็จพี่น้องเลยอยู่ท่าเก่า เลี้ยงได้หลายเดือนแล้วบ่เป็นสองสามเดือนแล้วตินี่ ยังอยู่ท่าเก่าอยู่บ่แพร่บ่พื้น บ่หนีแต่ว่าบ่แพร่